ไม่มีแรง ผิวบาง กระดูกพรุนทำยังไงก็ไม่ผอม เป็นเพราะอะไร ขาดโปรตีนหรือเปล่า ถ้าเป็นแก้แบบนี้แล้วคุณจะหายใน สอง ไม่เกิน สาม เดือน โปรตีนสำคัญยังไง คุณถึงต้องใส่ใจภาวะขาดโปรตีน โดยเฉพาะวัยทองหนึ่งในสาเหตุของการตายสำหรับผู้สูงวัย คือการที่คุณกล้ามฝ่อกระดูกบาง แล้วก็ล้ม อันนี้คือสาเหตุหลักที่ผู้สูงวัยตายแบบทรมาน ขาดโปรตีน คุณจะกล้ามเนื้อฝ่อ สมองเสื่อมเร็ว โฟกัสไม่ได้ เพราะโปรตีนมันเป็นสารสื่อประสาท มันเป็นส่วนประกอบของสารสื่อประสาทหลายตัวเลย เซโรโทนิน โดปามีน หลายสารสื่อประสาททำมาจากกรดอะมิโน รวมถึงกล้ามเนื้อคุณด้วยก็ทำมาจากกรดอะมิโน ขาดโปรตีนคุณป่วยง่าย เพราะภูมิคุ้มกันพัง ภูมิคุ้มกันคุณต้องใช้โปรตีนในการสู้กับเชื้อแบคทีเรีย ไวรัส มะเร็ง หลายอย่างเลย ใครไม่มีกล้าม ใครตัวย้วยเหลว รีบดูสูตรอาหารเหรียญทองหมอเลยนะ พิมพ์ว่าลดไขมัน กินโปรตีนผิดเสี่ยงมะเร็งเหมือนกัน โปรตีนต้องห้าม คนไม่อยากเป็นมะเร็ง ไม่อยากแก่เร็วตายเร็ว ห้ามกิน โปรตีนต้องห้ามคือ โปรตีนจากไส้กรอก โปรตีนจากเนื้อแปลงรูป โปรตีนจากแฮมที่มีน้ำจิ้มเค็มๆ โปรตีนจากโค้ชชันชู โปรตีนจากแฮม โปรตีนจากลูกชิ้นหมู พวกนี้คือโปรตีนเร่งมะเร็ง ดังนั้นโปรตีนถ้าคุณกินผิดเสี่ยงมะเร็ง ดังนั้นคนที่อ้วนผอมยาก สิ่งที่คุณขาดคือคุณอาจจะกินโปรตีนไม่ถึง ซึ่งโปรตีนที่หมอกินมากที่สุดมาจากโปรตีนพืช มาจากถั่วหลากชนิด ไข่เต้าหู้ ถั่วเหลือง ถั่วลูกไก่ พวกนี้คือแหล่งโปรตีนธรรมชาติ คนอยากอายุยืนต้องกินทุกวัน ซึ่งหมอแนะนำว่าคุณจะต้องกินถั่วธัญพืชออร์แกนิก สูตรถั่วออร์แกนิกที่พิมพ์ว่าถั่วลงมานะครับ ผู้สูงวัยเลข ห้า บวก หก บวก ที่กล้ามฝ่อแล้วก็กระดูกบางกระดูกพรุน คุณขาดโปรตีน คุณไปกินโปรตีนได้ถึง คุณคำนวณโปรตีนออกมาก่อน น้ำหนักตัวคูณอย่างน้อย หนึ่งจุดห้า กรัมต่อกิโลกรัม ถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็ได้ และกินจากพืช อย่างเช่นถั่วเหลือง non จี เอ็ม โอ ออร์แกนิก เต้าหู้ chickpeas lentil ถั่วลูกไก่ ถั่ว ห้า สี คินัวดีมากๆ ใช้หม้อแรงดัน ผู้สูงวัย วิตามินดี ห้ามขาด วิตามินดี สาม เค สอง ผู้สูงวัยถ้าขาดแล้วคุณไม่ weight training กระดูกจะบางจะพรุนเร็ว ป่วยง่าย ติดเชื้อง่าย ขาดวิตามินดี ขาดโปรตีน ไม่ดีต่อผู้สูงวัย เรื่องความรู้และสูตรวิตามินดี สาม เค สอง ที่หมอใช้ที่หมอกิน ใครอยากดูว่าหมอกินแบบไหนเลือกยังไง มีประโยชน์ยังไง พิมพ์ว่า ดี เค นะครับ ท้องอืด ท้องป่อง อาหารไม่ย่อย อาหารไม่ย่อย กินยาลดกรดอันตรายมากๆ เสี่ยงขาดโปรตีน อย่ากินยาลดกรดนานกว่าที่คุณหมอบอก คุณหมอบอกให้กินยาลดกรดแค่ไหนกินแค่นั้น เพราะถ้าคุณกินนานกว่าที่คุณหมอบอก สิ่งที่เกิดขึ้นคือยาลดกรดมันจะยิ่งทำให้คุณย่อยโปรตีนไม่ได้ พอคุณย่อยโปรตีนไม่ได้ คุณก็จะรวนหมดเลย คุณก็จะกล้ามฝ่อกระดูกบางกระดูกพรุน เพราะไอยาลดกรดมันไปลดน้ำย่อยที่มีประโยชน์สำหรับร่างกาย หมอไม่ได้บอกว่าห้ามกินนะ แต่ถ้าเกินคุณหมอสั่งไม่ดีครับ แล้วถ้าคุณเป็นอย่างที่หมอบอกกินยาลดกรดนาน ท้องอืดสมองไม่ดี อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย คุณต้องไปกินวิตามิน บี เก้า และ สิบสอง ที่มีเมทิลกรุ๊ปนำหน้า ลองดูสูตรวิตามิน B Whole Food พิมพ์ว่า B รวมมีเพื่อนๆคนไหนบ้าง ป่วยง่าย หายช้าเป็นหวัดบ่อย อันนี้เป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่คุณขาดโปรตีน โปรตีนมันบำรุงภูมิคุ้มกัน โปรตีนมันช่วยสร้างเนื้อเยื่อ โดยเฉพาะตับกล้ามเนื้อ โปรตีนสำคัญต่อภูมิคุ้มกัน ดังนั้นใครที่ป่วยง่าย ลองเช็คเลยว่าคุณกินโปรตีนถึงไหม กับเรื่องของสังกะสีเกลือแร่จำเป็น คุณอยากได้แป้งที่ดี คุณอยากได้วิตามิน A คุณอยากได้สารชะลอวัย กินมันม่วงนะ แต่มันม่วงโปรตีนอาจจะไม่เยอะ แต่เขามีเกลือแร่มีสารอาหาร กินโปรตีนแล้วภูมิคุ้มกันคุณจะดี กินสังกะสี กินเกลือแร่จำเป็น แล้วภูมิคุ้มกันคุณจะดี หมอมีสูตร สาม อาหารต้นสาย สาม เหรียญ เหรียญทองผู้สูงวัยต้องกินมากที่สุด เหรียญเงินเป็นอาหารที่ดีแต่กินมากก็ไม่ค่อยดี อาหารสุดท้ายอาหารสีแดงต้องห้าม อาหารที่ไม่ควรกินยิ่งกินยิ่งแก่ยิ่งกินยิ่งตายเร็ว พิมพ์ว่าเหรียญทองถ้าคุณเป็นผู้สูงวัยแล้วกระดูกบางกระดูกพรุนจับแล้วก็ปวดกระดูกล้มง่าย อันนี้เป็นอีกสัญญาณหนึ่งว่าคุณขาดโปรตีน และสิ่งที่คุณต้องไปกินเพิ่มคือโปรตีนจากปลาตัวเล็ก รู้ได้ยังไงกระดูกบางกระดูกพรุนตรวจค่า FRAX score ค่า FRAX score คุณไปตรวจมาแล้ว แล้วได้ค่า T score น้อยกว่าลบ สองจุดห้า แสดงว่าคุณกระดูกพรุน ถ้าคุณกระดูกพรุน คุณจะล้มง่ายกระดูกหักแล้วก็ติดเตียง เมื่อไหร่ที่การเคลื่อนที่คุณลดลง ความอายุยืนของคุณจะลดลง สิ่งที่คุณต้องทำคือกินโปรตีนให้ถึงโปรตีนพืชจากถั่วธัญพืชเท่านั้น แล้วก็ weight training แล้วก็สิ่งนี้ครับปลาซิวปลาสร้อยที่ไม่ทอดโซเดียมโอเค ไม่แย่มาก ปลาตัวเล็กโปรตีนสูงมาก กินได้ไหม ต้องเรียกว่าพอได้ หมอจะจัดเป็นอาหารเหรียญเงินกินได้แต่อย่าเยอะ หมอมีสูตรอาหาร สาม เหรียญเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดง ใครยังไม่มีสูตรนี้พิมพ์ว่าเหรียญทอง กินอาหารอะไรช่วยชะลอกระดูกบาง แต่คุณต้อง weight training ด้วยนะ หมอต้องบอกแบบนี้ก่อน ผู้สูงวัยที่กระดูกบางกระดูกพรุนกินแคลเซียมอย่างเดียวไม่ได้ แล้วห้ามคือคุณไปกินแคลเซียมเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตหรือเป็นแคลเซียมสังเคราะห์พวกนั้นคือไม่ดี แคลเซียมที่ดีควรจะเป็นแคลเซียมจากนี่ข้างหลังผมแคลเซียมที่ผู้สูงวัยคือแคลเซียมจากสาหร่าย ไม่ได้หมายถึงไปกินสาหร่ายแผ่น แต่มันจะเป็นแคลเซียมที่สกัดจากสาหร่ายสีแดง สาหร่ายสีน้ำเงินจากมหาสมุทรนี่คือแคลเซียมที่หมอให้คุณแม่กินสำหรับผู้สูงวัยที่กระดูกบางกระดูกพรุนหรือเป็นวัยทองการ weight training นี่สำคัญอันดับหนึ่งแล้วก็กินโปรตีนพืชได้ถึง เสริมวิตามินเกลือแร่ที่กระดูกใช้ ถ้าจะกินแคลเซียมก็คือแคลเซียมจากสาหร่าย ใครอยากได้แคลเซียมของหมอก็พิมพ์ว่าแคลเซียม นอนไม่หลับหลับยากความจำไม่ดีโฟกัสไม่ได้ไม่มีสมาธิ นี่คืออีกหนึ่งในอาการขาดโปรตีนที่ไปออกทางสมองก็คือสารสื่อประสาทเสียสมดุล โปรตีนคือกรดอะมิโนสายยาวที่เขาจะย่อยออกมาเป็นกรดอะมิโน ซึ่งกรดอะมิโนเหล่านี้ถ้าคุณขาดโปรตีนก็จะทำให้คุณมีอาการทางประสาททางสมอง วิตก ซึมเศร้า นอนไม่หลับเพราะเมลาโทนินสร้างอาจจะไม่พอ ดังนั้นกินโปรตีนให้ถึง แล้วอาการเหล่านี้คุณจะดีขึ้น รวมถึงใครที่หลับไม่ดี หลับยากโฟกัสไม่ได้ ลองกินโปรตีนที่มีกรดอะมิโนทริปโตแฟน มีเยอะในพวกโยเกิร์ตถั่วหลากชนิดถั่วลูกไก่คินัว ได้หมดเลยธัญพืชไม่ขัดสี แล้วลองเพิ่มเมลาโทนิน กินเพียงไม่เกิน สาม มิลลิกรัมเท่านั้น ใครอยากดูความรู้เรื่องเมลาโทนิน พิมพ์ว่าเมลา คนที่หลับยากแล้วเป็นตะคริว ตอนกลางคืนเนี่ยกล้ามเนื้อขาเกร็งน่องเกร็งคุณอาจจะขาดแมกนีเซียมอยู่ ซึ่งแมกนีเซียมมันอยู่ในดาร์กช็อกโกแลตหรือ cacao อยู่ในธัญพืชไม่ขัดสีเมล็ดเจียเมล็ดแฟลก cacao ผง cacao nib ผักใบเขียว ผักใบม่วง แล้วรู้ไหมการที่คุณกินแป้งขัดสี ขนมปังเส้น เวลาที่คุณกินแป้งขัดสีเนี่ยมันจะยิ่งลดแมกนีเซียมในร่างกายคุณ แน่นอนว่าคนที่กินแป้งเยอะเนี่ยโปรตีนก็กินน้อยถูกไหมกินข้าวไม่ขัดสีแล้วคุณจะได้แมกนีเซียมตะคริวคุณจะดีขึ้น ดังนั้นใครเป็นตะคริวรีบไปดูสูตรแมกนีเซียมคีเลตของหมอ ใครอยากดูสูตรหมอก็พิมพ์ว่าแมกนีเซียมลดปวดไมเกรนลดตะคริว อินซูลินทำงานดีขึ้น ความดันดีขึ้น หลอดเลือดยืดหยุ่นตัวดีขึ้น แมกนีเซียมช่วยคุณได้ในเรื่องนี้ ซึ่งหมอต้องบอกว่าแมกนีเซียมธรรมชาตินี่เลย จะอยู่ในพวกงาดำงาขาว หรือสาหร่ายธรรมชาติ หมอบอกเลยนะว่าเป็นแหล่ง superfood complete โปรตีน complete วิตามิน และเกลือแร่ คือสาหร่ายคลอเรลล่าและสไปรูลีนาอันเนี้ยสายชะลอวัยห้ามขาด แต่เวลาคุณจะไปเลือกสาหร่ายดูนี่โภชนาการน้ำตาลศูนย์แต่ทำไมไขมัน ยี่สิบสี่ อันนี้คือยาพิษเลยนะ น้ำมัน rapeseed เวลาเพื่อนๆได้ยินคำนี้นะครับให้วิ่งหนีสุดชีวิตผู้สูงวัยกระดูกบางกระดูกพรุนไม่ควรกินสาหร่ายที่คุณต้องกินต้องเป็นสาหร่ายออร์แกนิกที่มาจากมหาสมุทรธรรมชาติใครอยากได้ความรู้เรื่องสาหร่ายเพื่อนๆพิมพ์ว่าสาหร่าย โปรตีนที่ดีมากๆที่ผู้สูงวัยต้องกินช่วยชะลอกระดูกบางกระดูกพรุนกระดูกหักคือโปรตีนนี่เต้าหู้นะครับอีกอันหนึ่งที่ดีมากๆก็คือถั่วนัตโตะนะฮะต้องไม่เอาน้ำจิ้มเค็มๆนะอันนี้ก็ได้นี่ถั่วแระญี่ปุ่นดีมากนัตโตะแบบนี้อันนี้ก็ได้ได้หมดทำไมหมอจึงแนะนำให้กินนัตโตะเพราะว่านัตโตะมันคือถั่วเหลืองหมักเวลาถั่วเหลืองแล้วมันหมักทำให้เขาได้วิตามิน เค สอง วิตามิน เค สอง เกี่ยวกับการสร้างกระดูกเกี่ยวกับการเอาแคลเซียมฉาบให้กระดูกคุณ เค สอง จากถั่วเน่านัตโตะแล้วถั่วเน่านัตโตะมีโปรตีนสูงเพราะมาจากถั่วเหลืองอยู่แล้วโดยปริยายถั่วเหลืองออร์แกนิกเป็นแหล่งโปรตีนชั้นเยี่ยมแล้วก็ถั่วเน่านัตโตะมีโปรไบโอติกทุกคนที่ท้องผูกท้องอืดกินนัตโตะแล้วคุณจะขับถ่ายดีกระดูกดีลำไส้ดีเรื่องโปรไบโอติกเพื่อนๆพิมพ์เลยโปรไบโอติกสิ่งที่คุณห้ามและไม่ควรเลยสำหรับผู้สูงวัยที่ขาดโปรตีนนะครับก็คือน้ำหวานหรือว่าน้ำแอลกอฮอล์ข้างหลังผมเนี่ยทั้งหมดนี่เลยกินแล้วกระดูกบางกระดูกพรุนกินแล้วป่วยง่ายตับพังไขมันพอกตับไม่เอาเพื่อนๆกินแต่พวกเนี้ยพวกน้ำปลาน้ำหวานอาหารแปรรูปเค้กเบเกอรี่หรืออาหารสีแดงลำไส้คุณจะแปรปรวนแล้วคุณอาจจะต้องรีบไปเสริมโปรไบโอติกด่วนๆเลยหรือการที่เพื่อนๆกินเส้นข้างหลังผมเนี่ยกินแป้งเยอะๆมันมีกลูเตนซึ่งกลูเตนมันทำลายเยื่อบุผนังลำไส้ของคุณเลี่ยงได้เลี่ยงสุดชีวิตนะไม่ดีต่อกระดูกไม่ดีต่อพุงไม่ดีต่อลำไส้หรือคุณไปกินช่วยย่อยเพิ่มถ้าคุณจะกินนะครับดูสูตรช่วยย่อยออร์แกนิกของผมหาสูตรลอกสูตรหากันตามสะดวกเพื่อนๆพิมพ์เลยช่วยย่อยใครที่อยากเอาจริงไม่อยากลองผิดลองถูกก็มาลุยด้วยกันกับนักเรียน วี ไอ พี หมอหมอมีคอร์สออนไลน์เป็นกลุ่ม วี ไอ พี ที่คุณสามารถปรึกษาผลเลือดปรึกษาสุขภาพตรงถึงหมอโอ๊คแล้วผมจะมาคอมเมนต์ตอบให้ใครอยากเอาจริงไม่อยากลองผิดลองถูกมาลุยด้วยกันใน วี ไอ พี ครับลงห หนึ่ง คอร์สได้เรียน สอง คอร์ส เรียนได้ตลอดชีวิตใน Facebook กลุ่มปิดอยู่ที่ไหนก็เรียนได้อยู่ต่างจังหวัดก็เรียนได้ แล้วในนั้นมีสูตรอาหารเป็นร้อยสูตร นี่ผมแปะไว้ให้ ใครอยากลดความอ้วนลดโรค แล้วก็หน้าเด็กแบบไม่ต้องลองผิดลองถูกมาเรียนด้วยกัน มีนักเรียนหมอมา confirm ให้ด้วย นักเรียน วี ไอ พี หมอที่เรียนไปแล้ว สอง ปี บอกว่า วี ไอ พี ผอมจริงหุ่นดีลด หก กิโล สุขภาพดีหายจากโรค ใครสนใจพิมพ์ว่าสนใจ วี ไอ พี นะครับ เลือดจางกลับมาที่เดิมโลหิตจางไปเช็คก่อนจางจากอะไร สูญเสียเลือดเยอะขาดโปรตีน ขาดธาตุเหล็กขาดวิตามิน บี รวม ซึ่งโลหิตจางเราต้องไปตรวจก่อน หาสาเหตุก่อน ถ้าเป็นจากทาลัสซีเมียอันนี้ก็อาจจะยากนิดนึง แต่ว่าแน่นอนอาหารธรรมชาติที่เพิ่มธาตุเหล็กต้องกินนะครับ ดีที่สุดก็คือจากพวกตับเนื้อเลือดหมูนะถ้ามาจากพืชก็จะเป็นพวกสาหร่ายงาดำกล้วยเล้ง แต่พวกนี้ต้องผ่านความร้อนด้วยนะครับ แต่หมอหามาให้แล้วนะ ใครที่โลหิตจาง แล้วไปหาสาเหตุมาแล้วนะ คือไม่ได้เป็นโรคเรื้อรัง ก็ลองเสริมธาตุเหล็กคีเลตเป็นออร์แกนิกจากพืชคุณพิมพ์ว่าโลหิตจางนะครับ คุณหมีถามว่าคุณพ่อเป็นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบทานอะไรเสริมได้บ้าง ต้องไปดูว่ากล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเพราะอะไรทำไมกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ แล้วมียาที่กินอะไรอยู่บ้าง กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบมันไม่ได้มียาหรือวิตามินจำเพาะจะไปรักษาโดยตรง สิ่งที่เราต้องดูคือ หนึ่ง สาเหตุ สอง มียาอะไรอยู่ สาม อาจจะกินตัวช่วยลดอักเสบ โดยรวมมันอาจจะไม่ได้ไปจำเพาะต่อหัวใจ ตัวที่ช่วยบำรุงหัวใจก็จะมีโคเอนไซม์ คิว สิบ โอเมก้า สาม วิตามิน บี รวมบำรุงหัวใจคุณ แต่ว่าถามว่ามันจะทำให้หัวใจอักเสบหายไหมตอบแบบนั้นไม่ได้ กับอีกตัวหนึ่งคือเคอร์คิวมินหรือว่าขมิ้นสกัดช่วยลดอักเสบในร่างกายได้ ช่วยบำรุงตับใครอยากดูสูตรหมอพิมพ์ว่าขมิ้นนะฮะคุณชาลิตถามว่าพุงหนาทั้งที่กินน้อยทำยังไง สิ่งที่คุณต้องทำคือไม่ใช่กินน้อยต้องไปกินให้เยอะแต่กินให้ถูกอย่างไปอดอาหารเหรียญทอง แต่กินแต่อาหารสีแดงเยอะๆแล้วคุณคิดว่าคุณจะผอมไม่ผอมครับผมบอกเลยนะหมอกินเยอะมาก แล้วนักเรียนหมอใน วี ไอ พี Club หรือนักเรียนใน Super วี ไอ พี หนึ่งต่อหนึ่ง Private Consult เนี่ยผมบอกเลยกิน สาม มื้อนะแต่กินตามสูตรนี้แล้วไปเพิ่มกล้ามเนื้อไม่ใช่อดอาหารร่างกายพังนะกล้ามเนื้อฝ่อกระดูกพรุนขาดสารอาหาร ยิ่งอ้วนมากกว่าเดิม ใครที่พุงใหญ่กินน้อยนะ แนะนำให้ดูในไลฟ์ห้าขั้นตอนลดไขมัน ลดพุงล่างนี่คนไทย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไม่รู้ พิมพ์ว่าลดไขมัน